สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ สิบสี่ อีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมให้ตัวใหม่นะคะอ่าสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูผลที่ออกกันนะคะ ผลที่ออก หก ตัวก็คือ เจ็ด สี่ เก้า หก หนึ่ง สี่ นะคะอ่ามาดูในตารางนะคะ พี่น้องจ๋า เจ็ดน้องหวึงไม่มีเนาะสี่มานะคะเก้ามานะคะอ่าสี่มาสองตัวเนาะพี่น้องจ๋าก็ไม่มาเฉพาะหก หนึ่ง เจ็ดนะคะอ่าส่วนเจ็ด สี่ก็คือล่างของหกตัวนะคะก็เข้าตรงๆนะคะ เข้าชุดกันนะคะ ส่วนสามตัวบนนะคะอ่าส่วนสองตัวล่างเก้าหกเนาะเก้าหกน้องหวึงไม่มีนะคะ พี่น้องสามมีแต่เก้าแปดนะคะอ่าส่วนสามตัวนะคะออกหกหนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่เข้าตรงๆนะคะ ตัวที่ชอบด้วยนะคะ ส่วนสามตัวออกหกหนึ่งสี่น้องหวึงมีเจ็ดหนึ่งสี่นะคะ พี่น้องจ๋าเกือบแตกอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋ารอบนั้นก็สามตัวสามตัวแบบนี้นะคะ เกือบแตกนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ขอให้มาตรงๆเนาะพี่น้องจ๋าพี่น้องหวึงก็อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ถูกกันนะคะเจ็ดหนึ่งสี่เป็นหวยของไอ้ไข่นะคะ พี่น้องจ๋าไอ้ไข่ตาไข่นะคะ ครั้งที่แล้วก็เข้าเข้าหลายงวดติดแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าถ้าน้องหวึงถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนี่น่าไม่ได้นะคะ นอกจากอธิษฐานขอแล้วก็นำเป็นตัวแบบนี้มาแบ่งนะคะ พี่น้องจ๋าอ่ามาดูกันนะคะว่าของวันที่สิบแปดสิงอ่าสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะมาไหมเนาะอ่ารับชมนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยพี่น้องเอ้ยหนึ่งสามแปดน้องหวึงก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงให้ด้วย ไปลงหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าเสียดายมากเลยเครียดให้เจ้าของยังบ่เศร้าอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ อ่าเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะแต่ละท่านแต่ละคนชอบแต่ละสูตรไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงบอกไว้ก่อนเนาะ อ่าหวยลาวพัฒนาน้องหวึงจะมีสูตรเม็ดเดียวนะคะสูตรนี้จะลงก่อนใครเพื่อนทุกรอบเลยนะคะ ชุดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวนะคะ ก็จะชุดเด่นวิ่งรูดน้องหวึงจะลงท้ายท้ายเพื่อนเลยนะคะพี่น้องจ๋าจะลงคลิปที่สามเนาะ ก็ลงทั้งสามคลิปนะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะงวดที่แล้วก็เข้าทั้งสามสูตรนะคะ อ่ามาดูงวดนี้กันนะคะว่า จะเข้าหรือเปล่าเนาะพี่น้องจ๋าอ่าน้องหวึงก็จดสถิติไปแต่ละเดือนนะคะของแต่ละเดือน อันนี้คือชุดเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋า ชุดเด่นวิ่งรูดวันที่สี่เนาะวันที่สี่น้องหวึงก็เข้าแปดสามออกสามแปดนะคะ วันที่เจ็ดเข้าสองหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสองหนึ่งเข้าล่างของหกตัวนะคะแล้วก็วันที่สิบเอ็ด เข้าห้าอ่านน้องหวึงมีสามห้าออกห้าสามแล้วก็วันที่สิบสี่เข้าเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งสี่เกือบแตกสามตัวก็คือออกหกหนึ่งสี่น้องหวึงให้ไปเจ็ดหนึ่งสี่เนาะ อ่ารอชมของวันที่รอดูผลของวันที่ วันที่สิบแปดนะคะพี่น้องจ๋า วันที่สิบแปด วันจันทร์เนาะรอดูผลวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นนะคะพี่น้องจ๋าเรามาดูผลกันนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปนะคะอ่า บางทีน้องหวึงก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าก็ไม่แม่นหรอกนะพี่น้องจ๋า แต่ก็เขียนสถิติแต่ละเดือน อ่าชุดนี้เข้าสี่งวดติดแล้วนะคะพี่น้องจ๋าสี่งวดติดเนาะตั้งแต่วันที่สี่ที่เจ็ดสิบเอ็ดสิบสี่แล้วก็รอดูผลวันที่สิบแปดนะคะ อ่าสำหรับตารางเด่นวิ่งรูดเนาะถ้าใครชื่นชอบในตารางอยากนำไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าชื่นชอบแต่ว่าน้องหวึงอะชอบแปดสุดนะคะชุดนี้นะคะ ก็จะมีแปดมีศูนย์มีห้านะคะ เจ็ด สาม หก เอาน้องหวึงมีเกินตัวหนึ่ง อ่ะหนึ่งด้วยนะคะพี่น้องจ๋ามีหนึ่งด้วยนะคะรอบนี้เกิดมาตัวหนึ่งนะคะ อ่า ถ้าใครชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า หรือจะนำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะ อ่า สำหรับตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี เจ็ดแปด นะคะ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องจ๋า ค่อยๆฟัง ค่อยๆดูไปนะคะ น้องหวึงก็อธิบายไปด้วยนะคะ บ่แม่นมาฮอดอยากได้แต่ตัวเลขเด้อพี่น้องจ๋า ฟังในเด้อล่ะค่ะเด้อ อ่า บางท่านก็อาจจะแบบว่าให้ช้าเนาะพี่น้องจ๋า อ่า ส่วนสองตัวก็จะ เจ็ดแปด ห้าหก หนึ่งแปด ห้าแปด นะคะ แล้วก็หกหนึ่ง แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามหนึ่ง นะคะ ส่วนตัวเน้นเดี๋ยวจะเน้นให้ทีหลังนะคะ มาดูชุดกันกันก่อนเนาะย้ำนะคะว่าให้ไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่า ชุดกันจะมี ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า แปดสาม นะคะ สองหนึ่ง เจ็ดห้า แล้วก็เดี๋ยวใส่ข้างล่างดีกว่าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะเห็นไม่ชัด ศูนย์สาม อ่า ส่วนตัวที่น้องหวึงยังไม่ได้เขียนให้ก็มี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก นะคะ เขียนไปจะเยอะกว่าเดิมไหมเนี่ยพี่น้องจ๋า ก็กลัวว่าหลายตัวนะคะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เขียนสีแดงไว้ให้ก็ได้นะคะ อ่ะ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง นะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋าให้ไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่า มาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัวที่ชอบนะคะ เจ็ดแปด หนึ่งแปด นี่ก็มักคักพี่น้อง แปดศูนย์ ห้าแปด นะคะ แปดสาม นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า น้องหวึงก็จะเน้นแค่ห้าคู่เนาะ ตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดสามตัวนะคะ สามตัว สามตัวก็จะมี ห้า แปด ศูนย์ อันนี้คือหวยตาไข่นะคะ ที่น้องหวึงจุดธูปนะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์ เอ้า แปดศูนย์เจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดสามนะคะ อ่าถ้าใครชื่นชอบตามนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อ อ่าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าสำหรับชุดเด่นวิ่งรูดเนาะอ่าแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะ อ่าเราก็จะเจอกันบ่อยขึ้นนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะมาออกจันทร์พุธศุกร์แล้วเนาะ อ่าน้องหวึงจะมีเวลาไหมเนาะบ้านทำงานด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเปิดงานเต็มที่ก็คือวันที่ สิบแปด เลยนะคะ อ่ายังไงก็ต้องลงเนาะพี่น้องจ๋าให้แนวทางพี่ๆ เอฟ ซี นะคะอ่าใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่าตัวที่เน้นน้องหวึงก็จะมี เจ็ดแปด หนึ่งแปด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดสาม นะคะ อ่าสามตัวก็จะมี ห้าแปดศูนย์ แปดศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดสาม นะคะ อ่าจดนะคะพี่น้องจ๋าจดได้แคปได้เพื่อป้องกันการลืมนะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าอ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงนะคะอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ อ่าสุขขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ